ข่าวอะไรนะลูกส่งลูกสาวอะไรไม่มีอะไรนะ
ประเด็นแรงเลยประเด็นแรง
ลูกสาวไปเจอกับใครอะไรยังไงไม่มีนะ
เหมือนรู้เลย
อะไร โอเค
โอเค
โอเคลูกสาวไม่มีไม่มีอะไรนะลูกสาวตอนนี้
ไม่ถึง
ลูกสาวไม่มีข่าวอะไรนะมียังไม่ถึงเหรอ
เข้าเรื่องไปที่เรื่องลูกสาว
มามาแล้วเหรอ
นิกกี้ไปหอมแก้มใบเฟิร์น
แล้วมันพิมพ์คำว่าลุงโอนไวไปแล้วลุงก็จัดเข้าไปหนึ่งดอก กูไม่ใช่ลุงโอนไวกูลุงตีนไว อย่าให้กูเจอ
อันนี้คือโกรธจริง
โกรธจริง
ก็ไม่รู้อ่ะ มันหอมถ้าไม่มี face shield ก็เป็นไงอ่ะถ้าไม่มี face shield เป็นไงอ่ะ กูเอามึงตายแน่นิกกี้ แต่อันนี้มันมี face shield ไงมันก็เลย
แล้วอันนี้ถ้าเจอทำไงคะ
พระเจอก็ถามว่ามึงทำเพื่ออะไร ประโยชน์ประโยชน์อะไรที่ที่ทำคือมึงจะให้ใครดู คนทั่วไปเขาไม่อยากดูหรอกหรือมึงตั้งใจมาให้กูดูเพราะโผล่มาไอไอจีไอเฟิร์นทั้งไอจีนิกโผล่ทั้งคู่เลย แล้วลุงก็เห็นพอดีแล้วตามธรรมดาไม่เคยเข้าไปในพิมพ์ไปดูได้เลยประวัติลุงไม่เคยเข้าไปพิมพ์ในในในเม้นในในใครทั้งนั้น นอกจากเม้นตัวเองว่าเขาเอออยากตอบก็จ้าขาขาได้เลยแต่อันนี้ลุงเข้าอดไม่ได้ที่ลุงจะต้องเข้าไปเม้น แล้วเม้นของทั้งไอ้ของไอ้เฟิร์นเลย แล้วแล้วลุงเม้นแล้วลุงเม้นว่า มันพิมพ์ว่าลุงโอนไวคือเพลงที่ลุงร้อง แล้วลุงก็บอกว่า ไม่ใช่ลุงโอนไวกูอะตีนไวลุงตีนไวอย่าให้กูเจอแล้วมันตอบกลับมาน่าโมโหมากเลย follow ไอ จี เขาด้วยสิ
แต่โมโห
กูจะกระทืบมึงมึงจะให้กู follow ไอ จี มึง
อันนี้โมโหจริงใช่ไหมลุงลง
โมโหจริงสิ ก็มันจูบลูกเราอะ
ลุงลงมองกล้อง
เราไปจัดการเฟิร์นยังไงไปพูดกับ
อะไร
บอกเฟิร์นว่าไงบ้าง
บอกเฟิร์นว่าไงเหรอ
ทำไมถึงไปยอมเขาขนาดนั้น
ก็ยังไม่ได้เจอเฟิร์นเลยเดี๋ยวกลับไปจะต้องถามหน่อยว่าทำไมลูกไปปล่อยตัวปล่อยใจให้มันขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่คนดีอะไรนะ คนอย่างมันก็ประมาณพ่อนี่แหละ
แล้วเขาจะจีบกันถ้าเขาจะจีบกันรักกันยังไงได้ไหม
ถ้าไอ้เฟิร์นเลือกไอ้นิกกี้ ไม่เอาครับเอาไอ้แจ็คแฟนฉันครับ
ไอ้ออกสื่อเลยนะลุง
ไอ้แจ็คไอ้นิกกี้มันหน้าตาดีแล้วพูดเร็วพูดติดอ่างพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วลูกลูกตามมันไม่ทันหรอกลูก แต่แจ็คแฟนฉันน่ะมันโง่ลูกคุมมันอยู่ ก็เคยเคยคุยกับมันนี่พูดเรื่องจริง พูดเรื่องจริงไอ้แจ็คแฟนฉันมันมันไม่ค่อยฉลาดหรอกมันบื้อด่ามันมันก็นิ่งแล้วก็มันก็ทำหน้าจ่อยแล้วมันก็กลัวเราด้วยมันกลัวทั้งป้าและกลัวทั้งเฟิร์นเพราะฉะนั้นเอาไอ้แจ็คแฟนฉันลูก ไอ้เฟิร์นก็ตอบมาอีกมันสกปรกนะพ่อ พ่อไม่ใช่เป็นคนเอามันนี่ มันสกปรกนะที่คอมันน่ะขุยอ่ะทุกวันเลย เอ้ยก็เลยอยากจะทำเพลงให้แจ็คแฟนฉัน
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงแจ็คสะบัดขุย
แต่มีครั้งหนึ่งนิกกี้ประกาศว่าอยากจีบเฟิร์นด้วย
เออ
ฮะ
เราเห็นว่ายังไงบ้าง
อันนี้
ประกาศอยากจีบเฟิร์น
ประกาศว่าอยากจีบเฟิร์น
ไม่เอาครับไม่ไอ้นิกกี้ไม่เอาเพราะพูดเพราะพูดรู้ไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ไอ้เนี่ยมันคาราคาซังอยู่แฟนมันกลับมาเลิกกันหรือยังเราก็ไม่รู้เรื่อง
ติดตามเขาเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ ใช่ อะไรนะ
ติดตามข่าว
ขนาดบอกไม่ติดตามจะรู้
อ๋ออ๋อตามครับ
แอบเช็คเหรอ
คือคือไอ้และไอ้นิกกี้เนี่ยมันมันคาราคาซังอยู่แล้วเฟิร์นเพิ่งเจอมาหมาดๆเกิดสมมุติว่าไปไอ้นิกกี้ต่อยคนแฟนนิกกี้โผล่ขึ้นมาเอาแบบรูปแบบเดิมเลยคนก็จะตามหน้าเอาอีนี่มึงโดนไปอีกแล้วมึงยังไม่ไม่จำอีกเหรอเรื่องแบบนี้ ไอ้แจ็คแฟนฉันดีกว่า
เออแต่กลัวลูกสาวหลงคารมไหมนิกกี้เขาเป็นคนตลกนะ
เพราะมันคนเออไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์นก็เป็นคนตลกคล้ายๆกันนะ เดี๋ยวลูกออกมามันก็จะตลกกันใหญ่อะ
จริงๆก็อยากให้เขาแบบ
ใครก็ได้แล้วแต่ลูก
อ่า
ไม่ไม่ห้ามไม่อะไรแล้วไม่ต้องการคนรวยแล้ว
อ่า
เพราะว่าถ้าต้องการคนรวยแล้วเดี๋ยวคนจะด่าลุงว่าดูถูกคนจน ก็เลยใครก็ได้ชักมือ
เออให้เลือกเอง
อนุญาตแล้ว
อันนี้คือประกาศตรงนี้เลยว่า
แต่ละ
แล้วอยากให้เขามีผัวด้วยอยากให้เขามีผัวด้วยอยากให้เขามีผัวด้วย
แต่หลัก
แต่ก็อยากมีหลาน
แต่หลักๆเราต้องสแกนก่อนใช่ไหมลุง
สแกนไม่ได้แล้วบางทีอ่ะอ้าวมันจูบกับไอ้นิกกี้กูไปนั่งสแกนตรงไหนวะ กูไปดูไปอะไรลูกจะทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ย มันสแกนไม่ได้แล้วล่ะแล้วปล่อยอายุเยอะแล้วเฟิร์นอ่ะสามสิบแล้วลุงลงอนุญาตมันตั้งนานแล้ว
อ่าแต่อย่างล่าสุดลุงลงมันเป็นข่าวมาคือแฟนเก่าเจโม่มาคอมเมนต์
คอมเมนต์เหมือน
คอมเมนต์
เฟิร์น
เหมือนเหมือนมีสัญญาณที่ดีว่าเขาจะกลับมาคุยกันอีกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ใครอ่ะเฟิร์นกับไอ้นี่เลย
เจโม่คนเก่าคนเก่า
เจโม
มันชื่อเจโม่เหรอ
เอ้า เราไม่รู้จริงหรือเปล่า
ไม่รู้จริงหรือเปล่า
ไม่รู้จริงหรือเปล่า
ไม่ต้องการรู้
อ่า
ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
อ่ะเราจำไม่ได้
เจโม
เหรอ
อืมรู้แค่เจโมค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ไม่รู้จัก
ได้ไหมก็ไม่ไม่
ไม่ไม่น่าอย่าดีกว่า
เอาแล้วเมื่อกี้เราบอกเราไม่สแกนแล้วนะ
ถ้าเกิดมันกลับมานะถ้ามันเกิดมันกลับมานะมันก็ไอเฟิร์นก็กลายเป็นคนออกจากโง่ๆนิดหนึ่งนะ
อ่า
เออก็จะเป็นก็ลูกก็ใครใครถามลุงลุงก็บอกอ๋อลูกสาวลุงมันมันมันโง่ๆหน่อยนึง
อ่าแล้วเมื่อกี้บอกว่าใครก็ได้
ไม่สแกนแล้วไง
ใครก็ได้แต่ไม่ใช่คนเก่า ไอ้แจ็คไอ้ไอ้แจ็คไอ้นิกกี้อะไรก็ว่าไปคุย
เอานิกกี้ได้
นิกกี้ได้เหรอ
นิกกี้ได้
ถ้าเจโม่นิกกี้ได้ครับ
ได้
ถ้าเจโม่นิกกี้ได้ครับ
ได้
ถ้าเจโม่นิกกี้ได้ครับ ใช่ไหม ถ้าเปรียบกับไอ้เจโม่กูเอานิกกี้ครับ
กลัวไหมว่ากลัวจะไม่มีคนมาจีบเลยเพราะว่ากลัวพ่อ
ก็มันสามสิบแล้วว่ากลัวสิก็ถึงบอกว่าอนุญาตเพราะอยากมีหลาน นี่มึงครัวลุงลงมึงไม่ถามกันแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวให้ฝากร้านตอนสุดท้ายอันนี้เอารูปก่อนมันต้องมีอินเสิร์ต
โอเคโอเค
แสดงว่าไม่ห่วงปล่อยเต็มที่
อ่าให้เขาตัดสินใจ
อนุญาตอนุญาตดีกว่าไม่ปล่อยเต็มที่หรอกเราต้องดูสิเกิดไปได้ใครที่มันแบบคนเดิมมามันก็ไม่ดีอะใช่ไหมมันก็ไม่ควรน่ะ เพราะว่ามันถึงอนาคตไอ้เรื่องนี้มันเรื่องทั้งชีวิตมันเรื่องถึงถึงอนาคตถึงถึงแก่เลยนะ
แม่แม่เขาว่ายังไงบ้างภรรยาพี่
แม่เขานั่งน้ำลายยืดไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว งงแม่เขานั่งงง
แต่ว่าตามข่าวเฟิร์นเฟิร์นจะ
โกรธนะเนี่ยที่พูดอย่างนี้เขาดูโกรธนะ
อ้าวเราทำทำไมนะ
แต่เป็นคนเป็นคนอย่างนี้ไงเป็นคนปากดี
แต่เฟิร์นจะปรึกษาแม่มากกว่าเราอีกนะครับ
เขานอนคุยกับแม่เขาอยู่ตลอดทุกเรื่อง
เราไม่ถามเลยเหรอครับว่าเออเมียเรา
ถามแม่แม่มันก็บางเรื่องเขาก็ไม่พูดกับเราไม่ตอบ
เอา
แม่เรื่องไอ้เจโม่ ลุงไม่รู้เลยรู้เป็นข่าวนะรู้ตอนเป็นข่าวนะจะบอกให้ มันชื่อเจโม่ป่ะ รู้ตอนเป็นข่าวนี่พูดจริงๆว่ามันเป็นแฟนกันเหรออ้าวแล้วเป็นตั้งเมื่อไหร่อ้าวแล้วแฟนเก่าเขาอ้าวไอจีอ้าวอะไรวะอ๋อเฟิร์นคงไม่รู้มั้งแต่จริงๆมันก็ไม่รู้จริงๆนั่นแหละ
อย่างอย่างรู้ไหมว่าเขายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ไหมหรือว่ายังไงครับ
เป็นเพื่อนเหรอเป็นเพื่อนทำไมเรามันก็เป็นเพื่อนเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มองตากันเดี๋ยวก็คนเป็นแฟนกันไม่เอาดีกว่าอย่าไปยุ่งเขา
ก็คือเอาใหม่ไปเลยดีกว่า
เอ อ
คนใหม่เลยเนาะ
เพียบเลยผู้ชายอ่ะ